อ่านี่นะครับรีวิวเกม
เกมม้าแข่ง Racing Clown
เกมอะไรครับ เกม Racing Car ครับชื่อภาษาอังกฤษเขา
by Akira Worlds.
โหลดจากนี้นะครับนี่ อ่าเริ่มใหม่เลยครับอ่ะสมมติเริ่มก่อนคีระไปได้สี่ครับ สามสี่เอาสี่ลงรูไปเลยครับเรามี spare นะครับคนละสีอากิระสีเหลืองป๊าป๊าสีอะไรครับอันนี้ อ่าได้สามสีม่วงเปล่าหนึ่งสองสามอ่าถ้าไม่ตกก็เดินต่อไปนะครับ สอง อืม หกนะครับอ่าหนึ่ง
สองสามสี่
หกลงรูไปเลยครับเริ่มใหม่จุดเส้นชัยคือตรงนี้นะครับตรงนี้อ่า สี่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ มามาดูซิเริ่มใหม่สี่ครับอ่าหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเกือบตกรูแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นไงครับ <laughs> ลงรู โอเค ห้าเอาตรงนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าลงรูไปเรียบร้อย <laughs> กับดักเพียบ สอง โอ้โหให้ตัวเดินมานี่ตอนแรกคิดว่าเยอะอืมอาจจะไม่พอนะเนี่ยไปถึงเส้นชัยตอนแรกคิดว่าเกมจะจบเร็วนะครับอากิระไปรอดไหม โอ้โหสู้ๆครับ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหรอดรูแล้ว สี่หนึ่งสองสามสี่โอ้มันกันนะเนี่ยเกมนี้สี่หนึ่งสองสามสี่ อ่ารอดไปครับครึ่งทางไปแล้วห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้ามาแล้วตีโค้งมาแล้วครับโอ้โห ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหใกล้เส้นชัยแล้วครับอากิระเอ้ยป๊าป๊าขอดูป๊าป๊าไปหนึ่งเองเฮ้ยเกือบตกรู สามยื้อเข้าเส้นชัยแล้ว สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ สามเอาตกรู โอเค ต่อไปครับ สองหนึ่งสองเรียบร้อยตกรูเหมือนกันครับโอ้โห ไม่ใช่ง่ายครับเกมนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โห ห้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยครับอ๋อถ้าใครหมดหมดแล้วไม่มีคงน่าจะแพ้หรือเปล่าหรือไงดูสิ หรือว่าต้องเอาที่ตกรูไปขึ้นมา เล่นเพิ่มนะครับโอ้ ลงรูไปเรียบร้อยเหมือนกันหนึ่งจิ๋ง ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าวมาสู้กันครับสี่หนึ่งสองสามสี่เรียบร้อย หมดต้องไปเอาข้างล่างขึ้นมาสองเอาตัวนั้นเออตัวนั้นอ่ะอากิระครับเดินไปสองเดินไปสองช่องเมื่อกี้ถอยได้สองเดินไปสองช่องครับ
จนจนไม่เหลือแล้ว
หนึ่งเดี๋ยวเอาเอาเอาข้างในก็ได้ที่ตกลงไปเนี่ย นี่นะครับชื่อเกมครับ Racing Clown เกมมาจากเมืองนอกนะครับ ทีละไปครับหนึ่งเอาตกรูเรียบร้อย ห้าเดินไปห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
หนึ่ง
อืม ห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้า speed แล้วมา หก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อือหือจะไป มา หนึ่งโอ้โหเกือบลงรู
หนึ่งสองสามสี่
รอดไปครับลง สี่ครับหนึ่งสองสามสี่โอ้โหเกือบลงรู เท่าไหร่ครับสี่ ไปแล้ว สี่เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่โอ้แข่งกันน่าดูครับโอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาแล้วครับสี่หนึ่งโอ้โหเกือบลงรูอุ้ยอากิระไปครับโอ้โหชนะไปแล้วครับหนึ่งเข้า win แล้ว winner
ไม่ถอยหลัง
ไม่ไม่ใช่ถอยหลังมันไม่ไม่มีถอยหลัง ชนะแล้วโอเคเย้